นี่จ้า บวบ งามมากเลย คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว แต่ก็พอได้กินนะ นี่ พอได้กินอยู่ สวนถั่ว ถั่วฝักยาว มะเขือกำลังงามเลย นี่ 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 ลูกเยอะอยู่ นี่บวบ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ทางโน้นก็มีอีก ทางนี้อีก นี่ นี่จ้า นี่จ้า งาม สวน ปลูกพอได้กิน พริก นี่ก็มะเขือ พอได้กินลูกแล้ว นี่บวบ อันนี้พริกดกมาก พอได้กินแล้ว ไม่ต้องซื้อเขากิน ที่นี่แพงมาก นี่ก็พริกอีก นี่ใบแมงลัก ที่นี่แพงมาก ซื้อทุกอย่างแพง ปลูกเองดีที่สุด อันนี้จ้า ถนอมสุดๆ ชะอมพี่น้อง นี่ ปลูกมันทุกอย่างเลย อันนี้ก็ถนอมสุดๆ พริกขี้หนูสวน ได้ไว้ต้นเดียวเอง นี่จ้า นี่จ้า บวบงามๆ เลย นี่มะเขือ ติดลูกแต่ว่าไม่ได้ลูกเลย มีดอกแต่ไม่มีลูก นี่ พริกกินได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องซื้อเขาเลย พริก ซื้อพริกที่นี่แพงมาก ปลูกเองได้ปลูกเองเลย นี่จ้า นี่ งามงาม สวนน้อยๆ งามงามงาม งามงาม ได้กินอยู่มะเขือ แต่ไม่ได้กินลูกเยอะ มะเขือพวง มีแต่ดอกแล้วก็ร่วง แต่ไม่มีลูกเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี ต้นงามอยู่นะ ใครมีวิธีบอกด้วยจ้า สำหรับคนปลูกสวน อันนี้ใบยี่หร่า ยี่หร่าไทยๆ เราก็มี บ้านเราก็มี อันนี้กระชายจ้า ปลูกทุกอย่างเลย อันนี้ขิง อันนี้ก็กระชายอีก งาม งามอยู่ แต่ที่ชอบที่สุดคือ ชะอมจ้า เป็นแล้วถนอมมาก นี่สำหรับชะอมของเรา โหระพากระชาย นี่พริก นี่จ้า สวนครัวไทย สวนครัวไทยในออสเตรเลีย เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แค่นี้จ้า